น่ากินไหมจ๊ะ วันนี้ทำซุปค่ะ เป็นซุป ถั่วแปบ <laughs> หรือว่าหมากแปบภาษาอีสานบ้านเราจ้ะ อันนี้เป็นถั่วแปบ พื้นบ้านนะคะ ที่ ปลูกเองที่บ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็น อันสด ที่ทานสดก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราตุ้ยทำเป็น ซุป เอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูใส่พริก ทำเป็นเหมือนซุปมะเขือค่ะ น่าทานไหมจ๊ะ ยอมยอม ไปแล้วค่ะคลิปนี้ อวยแค่นี้พอค่ะ บ๊ายบาย